สวัสดีครับ ผมน้าใหม่ลงทุ่ง วันนี้เรามาเยี่ยมชมแปลงนาของพี่จุ เกษตรกรอำเภอท่ามะกานะครับ ในเขตสนามแย้ พื้นที่ตรงนี้ปลูกข้าวหอมปทุมจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 21 ไร่นะครับ หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเป็นยังไงบ้าง ลองไปดูกันครับ เรามาดูเมล็ดข้าวกันนะครับ เมล็ดเต่ง เมล็ดใสนะครับ ต้นเขียวใบธงนะครับ แข็งแรง แม้ว่าจะมีลมมาแรงนะครับ แต่ต้นก็ยังไม่ล้ม แข็งแรงมาก เราจะสังเกตได้ว่า ข้าวดีดข้าวเด้งจะไม่มีแทบไม่เห็นเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูดิน สภาพดินจะเป็นยังไงบ้างครับ จะสังเกตได้ว่า ดินจะดูอุดมสมบูรณ์มากเลย มีขุยไส้เดือนนะครับ ดินฟู ไส้เดือนทั้งนั้นเลย บ่งบอกถึงระบบนิเวศที่ดีนะครับ ในแปลงนาข้าวแห่งนี้ ดูครับ เมล็ด จากปัญหาข้าวดีดเยอะ ส่งผลให้เกิดผลผลิตต่ำ นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยการหมักเทนเดอร์ จากนั้นบำรุงดินให้ดีด้วยเรดลาวา แล้วตามด้วยการฉีดกิ่งทอง ทำให้ผลผลิตออกมาดีขนาดนี้ ผมน้าใหม่ลงทุ่ง ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรด้วยครับ